สวัสดีครับ เรามาพบกันกับตอนพิเศษของ Ghost of Tsushima นะ ซึ่ง จริงๆไม่ได้คิดจะอัดหรืออะไรหรอกแต่ว่า มันบังเอิญแล้วคิดว่ามันน่าจะสำคัญนะฮะ ตอนนี้เราจะเล่น quest ที่เรียกว่าจุดๆไหนว่า นี่ฮะสร้างมาเพื่อขาน ซึ่งเราจะได้ ชุดเกราะผู้นำทัพมองโกเป็น ของรางวัล โดย ผมได้ quest นี้มาเมื่อผม เดี๋ยวขอดูก่อนนะ น่าจะ item สำคัญ ใช่แล้ว โดยผม เก็บรวบรวมชิ้นส่วนชุดเกราะของมองโกครบ4ชิ้นฮะ ซึ่งจะสามารถหาได้จากการปลดเอกของเมืองทั้ง4เมือง รอบ วัด โจงากุอ่านยากชิบหายดิ ซึ่งก็คือมีค่ายตรงทางเหนือนี้ค่ายนายพลด็อกชิน <coughs> หมู่บ้านประวาน ค่ายนายพลปาตู แล้วก็โรงบ่มโมริมาเอะ ฮะแล้วก็จะปลดล็อก quest ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันจะเป็นยังไงคิดว่า quest ไม่น่าจะยาวมากหรอกมั้ง แต่ก็นั่นแหละมันเป็นชุดเกราะไง เราเป็นสายแฟชั่นไง แล้วก็ต้องอัดสักหน่อย มา
お頼みを聞いてください。蒙古が我が師匠を捕らえてコトゥンハーンのために鎧をあつらえさせたのです。
師匠の敵を討った。鎧は揃ったぞ。
ありがとうございます。これで師匠も浮かばれます。お体に合うよう私が直しましょう。
คิดว่าอาจจะจบเลยแบบไม่ถึง5นาทีด้วยซ้ำฮะเอาตรงๆอ่ะ คือนั่นไงเสร็จแล้ว ฮะ เร็วไหมล่ะ ชุดเกราะสำหรับโคตุนคาน เพิ่มพลังชีวิตลดความเสียหายปลอมตัว ขณะที่ไม่ได้ต่อสู้ลดความเร็วในการตรวจจับ ก็คือมองโกจับเราได้ยากขึ้นสินะแต่ว่าเราอัปเกรดไม่ได้ แล้วผมอยากรู้มันจะเปลี่ยนสีเกราะได้ไหม คิดว่าไม่น่าจะได้ฮะ
叔父上が見たら何と言われるだろうな。
ถ้า ท่านลุงเห็นข้าวสภาพนี้จะรู้สึกยังไงนะ ก็รู้สึกอย่างที่ผมรู้สึกไง ว้าวมาก เดี๋ยวดูซิ ถ้าเกิดว่าใส่หน้ากาก มันก็คือชุดปลอมตัวแค่นั้นแหละฮะถ้าได้ดู กับ ป้องกัน damage ได้เยอะ อัปเกรดไม่มีอยู่แล้วล่ะเพราะเรากดสี่เหลี่ยมไม่ได้เนาะ แต่ผมขอดูก่อนว่าเราสามารถเปลี่ยนสีชุดได้หรือเปล่า
手に入りにくいものが揃ってますよ。
อ่ะ ไม่ได้ งั้นเอางี้
また来よう。
ตอนนี้พิเศษก็จริงแต่ว่า <coughs> เรามาปลดชุดเกราะอีกชุดเลยดีกว่า มันจะได้ยาวๆหน่อยฮะแบบเฮียคลิป3 นาทีกูอาจทำเฮียอะไรประมาณนั้นน่ะ เราจะไม่ใส่เลยชุดนี้ มัน ไม่เฟี้ยวฟ้าวอะ อยู่ไหนวะนักรบปีศาจ โอ้ของก็เยอะชิบหายเลย
道中のご無事を。
ไปทำ quest ดีกว่า เดี๋ยวมันจะปลดหัวเมืองต่อเรื่อยๆ แล้วก็ดูด้วยว่ากุญแจเนี่ย กุญแจมันจะได้มาจากการปลดเอกหมู่บ้านด้านล่างฮะในเมืองด้านล่าง เรียกว่าเมืองก็ไม่ได้สิเรียกว่าตอนใต้ของเกาะดีกว่า
酒井様、さあこちらへ。吾作の伝承を語りましょう。
มาฟังนิทานนี่ดีกว่า
吾作？聞かせてくれ。
喜んで。二桃とせと磯路も前、赤島の賊徒党を組みて対馬に害をなせり。その自分対馬の吾作なる百姓、もののふの亡霊の呼びたるを聞きていずれば、カバネの見事なる甲冑を作るを見いで、麗しきに惹かれて鎧をかすめぬ。いややあって賊は吾作の村に至れり。戦わずばある限りを奪い取られんと悟りて、吾作は鎧を身につく。賊の打ちかかりてきたるに、吾作恐れて手が震え、あ死なんと思う時、賊の剣を鎧がはじき、吾作はたじろぐこともなし。惑いたる賊は後ずさり、よろめきなどすれば、吾作は不可思議にも意図静かなる心地して、吾作の言うを哀れみし、もののふの亡霊の月仕事、刃を振れば手早なり。あらゆる賊を切り捨てる、その後は賊を見るものなし。
後の年、吾作死して裏の家々鎧をば秘蔵して城をかけ、それぞれが鍵一つを持ちて守る。今再び対馬に害をなす者あり。百姓の曰く、吾作の霊丘の神にて立ってあり。新たなる勇者のまた田畑を守らんとするを弔うと。
ถ้าได้ดูมันต้องใช้6ดอกฮะเพราะเห็นมีคน6คน ยืนรอบชุดเกราะ ผมไม่รู้ว่าผมมีกี่ดอกจริงๆนะเนี่ย
鎧は隠されたままか。
ですが猛虎が動いております。里を襲っては鍵を求めているとか。
どの集落に鍵があるのだ。
葵、飯島、久田、小清水、小浜、八幡です。鍵さえあれば赤島の丘の上で鎧を得られると言います。
猛虎に渡すわけにはいかぬな。
ええ、その通りでございます。
ไหนผมดูซิ ครบแล้ว <laughs> ก็หมู่บ้านพวกนี้ฮะ ตัด ค่าตัดไม้ไม่เกี่ยว ไอเนี้ยไอรูปข้าวทั้งหลายอะอาโอย โอฮามะ กาตะไหมไม่รู้จำไม่ได้ เนี่ยพวกเนี้ย ไป ว่าไปใกล้กว่าไหมวะ
腕試しと行くぞ。
ให้ตายสิ พวกนี้ช้าช้ามากเลยอะเวลาเทียบกับ ทางเหนือของเกาะ มีแม่ทัพมีหอกโอ้มีตัวใหญ่ด้วย โอ้แม่งเลยครับ ตัวเล็กไว้ก่อน ไหนแม่ทัพ ผมยัดแม่ทัพก่อนจะได้ไม่ต้องสู้เชี่ยอะไรมาก แล้วก็เอาไปดีแล้วกัน ไอ้ตัวปาระเบิดนี่เดี๋ยวแม่งเดินไปฟันดุ่มๆเอาก็ได้
先を越されたか。あかぬ、鍵を差してみるか。
ลองกุญแจสักดอก จริงมันปีนขึ้นมาก็ได้นะ มันจะมีทางปีนอยู่ตรงนี้ผมเห็นนี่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  นี่ แล้วก็ไอ้เชี่ยไปทางไหนอะ อ๋อ ไม่เป็นอะไร เมื่อได้เกาะมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปอัปเกรดกันด้วยจะไปดูว่ามัน รูปร่างมันจะเฟี้ยวฟ้าวหรือมันจะไม่เฟี้ยวฟ้าวแค่ไหน เชี่ยผมแม่งโคตรเกลียดไอ้เชี่ยนี่เลย มันชอบโหนไปเขาเรียกอะไรอะเอียงซ้ายเอียงขวา ก่อน อ๋อนี่
あれか。
เรียบร้อย
吾作の鎧、噂通りか猛虎で試してみるか。頑丈で驚くほど軽い。
ฮะสีส้มเหรอ แต่ไม่มีหมวกมีผ้าโพกหัว หน้ากาก ไม่ใช่หน้ากากของเก่า ผมชอบเกาะอย่างเงี้ย ดูดีกว่าเกาะซามูไรอีก เพิ่มพลังชีวิตปานกลางเพิ่มแรงปะทะ หมายความว่าไงวะ <laughs> ตีแล้วศัตรูสตันน่ะ ฆ่าศัตรูที่เสียหลักจะฟื้นฟูเลือด เพิ่มเลือดเพิ่มพลังปะทะ เสียหลัก อะไรเปลี่ยนมั้งครับ อ๋อมีแผงคอ ติดเกาะตรงกระโปรง ผ้านอกเปลี่ยนสีแล้วก็ มีผู้ แล้วก็น่าจะมีหมวกตรงนี้ข้างหลังเป็นแมงปอเพิ่มขึ้นมา จากแมงปอกลายเป็น น้ำ เพิ่มลายพูดง่ายๆรองเท้าเปลี่ยนข้างหลังมีตรา แล้วก็น่าจะมีหมวกแหละ สวัสดีครับเจ
鎧はお体に合ってます？
มาแต่งแฟชั่นนะฮะ ไปดูสิ กลายเป็นหมวกคล้ายๆหมวกธนู แล้วก็ไอ้หน้ากากเนี่ยผมไม่รู้จะเรียกไงอ่ะไอ้หมวกแบบที่เคยเห็นบ่อยๆอ่ะ
もう鍛えられません。
ใช้ลินินใช้หนังสัตว์ แล้วก็ใช้ผ้าไหมผ้าไหมแม่งหาโคตรยากเลยเกมเหี้ยนี้
ああ、素材を十分にお持ちでないようですね。
何かご入り用でしょうか。
ผมไปย้อมผ้าครับ สีแดงสวย สีฟ้าโอเคแต่ว่า ไม่ค่อยเห็นนะอะไรอย่างนี้ สีแดงสวย
どうかそれで勝利を。
ดูข้างหลังนะ สีแดงสวยกว่า แต่ถ้าเก็บดอกไม้เยอะอย่างนี้ก็ต้องซื้อหมดอยู่แล้วล่ะ
礼を言う。
เดี๋ยวผมขอไปดูสีขาวก่อนว่ามีไหม
我が家は代々白染めを扱っています。
นี่ ไม่ใช่สีขาวเว้ยสีอะไรวะ โอ้ไม่ใช่สีลุง เอามา นานๆมาที
蒙古には白き冬の神に見えるはずです。十分な素材がなければ美し
<coughs>
い白い色を出せません。
ก็ ไว้แค่นี้ฮะ part นี้ part extra จบกันง่ายๆไวๆ เดี๋ยวค่อยมาเล่นกันต่อหลังจากที่ผม เคลียร์ข้างล่างให้เกือบหมด เคลียร์ เราจะทิ้ง quest ไว้ quest รอง quest หลักเราจะทิ้งให้หมด เราจะยึดแค่ map เก็บของแค่นั้นก็พอ สำหรับวันนี้ก็ bye ฮะ